สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ พบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางไต้หวันนะครับ รอบแรกครับ เมื่อวานไต้หวันปิดเพราะอะไร ผมจำไม่ได้ มันมีในปฏิทินอยู่ลืมดูครับ โอเคครับ มาฟังการวางเลขสำหรับไต้หวันวันนี้ครับ ไต้หวันรอบแรกครับ พิจารณาดีๆก่อนที่จะตามนะครับ ไต้หวันประจำวันอังคารที่ สิบห้า นะครับ โอเคครับไต้หวันวันนี้เด่น ไต้หวันผมดูแป๊บนึงนะครับ ไต้หวันวันนี้เด่นศูนย์ครับผม เด่นศูนย์รองเก้านะครับ เด่นศูนย์รองเก้า เน้นไปที่ศูนย์ครับ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ครับ ฝากหน่อยนะครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามครับ รบกวนกดติดตามด้วยนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงครับและกรณีกดติดตามแล้วมีโฆษณาในแต่ละคลิปนะครับ อันนี้สำคัญหลักและประเด็นเลยครับ อย่ากดข้ามนะครับ โอเคครับ ต่อครับ หกศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ ครับ ร้อย มัดเก้าเข้าไปครับ เอาตัวรองไปมัดเก้านะครับ ร้อย เนาะ แล้ว เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงไต้หวันเปิดบวกปิดบวก เอ้ยยังไม่ปิด ไต้หวันเปิดบวกวันนี้ ไต้หวันอยู่ที่บวกครับ คงไม่ลงลบแล้ว โอเคครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับหุ้นไต้หวันครับ ยังไงก็พิจารณาดีๆนะครับผม ขอขอบพระคุณท่านที่เข้ามารับชมครับ ใครเข้ามาดูแล้วไม่กดข้ามโฆษณามา ขอให้เด้งบนล่างแตกสามตัว สิบเด้ง ยี่สิบเด้ง <laughs> โอเคครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับหุ้นไต้หวันครับ รวยๆทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวเจอกันในสิงคโปร์ครับ